สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องตากล้องสายเปย์ Channel นะคะ EP นี้นะคะเราจะพามาไหว้พระขอพรกันที่วัดพระธาตุวาโยนะคะอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดแล้วนะครับ ผมกำลังก็จะไปดูรอบๆงานนะครับไม่ใช่งานหรอกแต่ว่าอะไร ดูรอบวัด ตอนนี้ก็เวลา 5:58 นะครับ วันนี้ที่อะไรนะ
วันนี้
วันที่ 15 ครับ แล้วก็จะ พาทุกคนไปชมกันนะครับ ในบรรยากาศ 5 โมงเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศ 5 โมงเย็นนะครับ ก็ คนยัง เยอะอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ คนเพียบเลย
เพราะว่าพรุ่งนี้วัน เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่16
วันพระ ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับ วัดพระธาตุวาโยนะครับ วันนี้ก็จะไปทำบุญหลวงพ่อปลดหนี้กันนะครับ ลอตเตอรี่ พรุ่งนี้หวยออก ลอตเตอรี่ 20 บาท
ใช่ชุดละ
ไป เอามาด้วยวันนี้เนี่ย20 บาทนะครับ ตังใครตังมันนะ ก็จะเป็นจุด ซื้อธูปเทียนนะครับ
ให้หยิบเองเลยใช่ปะ
หยิบเองเลยแล้วก็หยอดตู้ทำบุญ ถ้าถูกมา ชุด
ก็นี่ไงคน
มาทำบุญกันครับ ดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวขอพรเสร็จแล้วเราก็จะไป ดูลอตเตอรี่กันนะครับ พรุ่งนี้หวยออก ว้าว ขอพรนานจังเลย ขอพรหรือขอหวยกันไม่รู้เนี่ย
ยังไม่ได้ไปปิดทองนะ
ฮะ
ยังไม่ได้ปิดทอง
เดี๋ยวค่อยปิด
ไหว้เสร็จแล้วเธอไหว้ก่อนใช่ไหม
กดพระ อ๋อ ก็จะมาเสี่ยงโชคกันนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ขอเลขเด็ดอยู่นะครับ โอ้โหกระจาย
ไปได้สองอัน
ฮะ เขาเสี่ยงอันเดียวไม่ใช่ อันนี้มาลงสองอันเลยล่ะ
เออมันอยู่ที่เราขอ
ขอสองตัวว่างั้น
เออ
เลขเด็ดเลขเด็ด
ได้ถ่ายให้ป้าหน่อยได้ไหมลูก
ได้ครับได้ครับ
วานหน่อยนะลูกนะ
ครับ ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบใจนะลูกนะขอบใจครับ
ครับผม ถ่ายรูปอยู่ <laughs> ครับ
จ้าป้าไม่ได้ปรับแสง
โอ้แผงลอตเตอรี่เยอะมากเลยครับเนี่ยที่เนี่ย ฮะ ใจ
คือเลขถือใจแม่นบ่
68861นี่มาพี่
เลขแต่พี่อยากให้เลขถูกรางวัล
<laughs> ผมก็อยากถูกรางวัลเหมือนกัน <laughs> แปด
พี่จ๋า
โว้เลขดังซ้ำแม่
เลขรถ
ขออนุญาตเรียกหน่อยนะพี่
มีดูตั้งแต่นู่นเลยยังไม่มีเลยนะ
เลขดัง
เจ็ดออกบนไปแล้วงวดแล้วลงงวดนี้ลงล่างวะ
วันนี้ลงล่างอาจบ่แน่เด้อ
เสี่ยงเซียมซีไปแล้วเอาไปละ
ได้เลขอะไร
18แหละ
โอ้ยเนาะ บ่พ้นอัน18 18เลขรถก็18
<laughs> เริ่มกัน 18ก็
ใช่
ไม่มีเลยตอนนี้ลอตเตอรี่
18แล้วเธอจะล้วงไหไหม หรือว่าเราจะล้วงไหเลย
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันหลายลูกจัดอ่ะไม่รู้จะล้วงลูกไหนอ่ะ
ฮะ แล้วอันนี้หายไหนเนี่ย
ก็ไหเหมือนกัน
เหมือนกันปะไหนลองไปดูดิปะ อ่ะไปดูกันครับท่านผู้ชม ฮะ
ก็ขออธิษฐานก่อน อันนี้คือ
ขนาดได้เท่าไหร่นะ9แหละ
ไปกัน เหลือเจ้าเหลือนะออกหลัง
ตอนนี้ก็ลอตเตอรี่อยู่ที่มือเราแล้วนะครับไม่รู้เลขอะไรพรุ่งนี้ จะออกอะไรแล้วก็มาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้เลขจะออกเลขอะไรเดี๋ยวไปพาไปเดินตรงนู้นก็ดีกว่าไหมเฮ้ยซาลาเปา ซาลาเปาปะ
หนมจีบ
ซาลาเปา
ขนมจีบซาลาเปาก็ต้องอยู่คู่กัน
เนี่ยไม่จะกินเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
แล้วเขาก็จับปิงปองได้90ไง
แต่เขาได้29ต้องคุยกับหลวงพ่อ
เอากระเป๋าโดนไหม
เขานั่งคุยกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อให้เขา2 1ก็8 1 8
นั่งคุยกับหลวงพ่อ ไปยังใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
มี ใหญ่จัง อีกแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดเนาะ
ถ้ามากลางวันน่ะน่าจะมี
อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะฮะ ของฝาก30ทุกอย่าง35 บาท3อย่าง100
ของหลัง
หลวงปู่
ใช่ไหม
นาคราช
เดินเข้ามาขายตรงนี้
ฮะ
เดินเข้ามาขายตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ก็มีแผงลอตเตอรี่อยู่อีกแล้วนะ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ถ้ามากลางวันนะแล้วก็จะ
เขาคิดว่าที่เขาเก็บร้านเพราะว่ามันฝนตกแน่เลย
มีของเก็บร้านน่าจะดึกแล้วใช่ก็จะ
ไปทางนี้นะ
ตรงนู้นเขาก็ยืนกันอยู่ อันนี้ก็จะเนี่ยก็จะมาตอนนี้ผมมาช่วงเย็นนะ ก็จะประมาณนี้แหละ
แต่ฝั่งนี้ยังเปิดไฟขายอะไรอยู่เลย
มีพวกเสื้อขายของกินแบบ ปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำบุญสะเดาะเคราะห์ปล่อยนกปล่อยปลา
ของกินขนม
อันนี้ก็จะเป็นตำหนักแม่ตะเคียนนะครับก็เข้าไปบูชาไหว้กันได้
นี่ไปก็มาอยู่ตรงจุด ริมน้ำนะคะของวัดพระธาตุวายโยนะคะ
ไป
ไปกันเลยไปชมกันเลยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถึงแล้วนะไงอ่างลาดกระทิง
อ๋อ <laughs> อ่างลาดกระทิงนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง ตรงนี้เขาก็จะมีแบบซุ้มเนาะให้นั่งกินอาหาร ตามของร้านอาหารเนาะเขาก็จะเป็นซุ้มให้เรานั่งมันก็มีโอ้แต่ก่อนมาตรงนู้นไม่มีเนาะ ฝั่งนู้นก็มีท่าน้ำแต่ตรงนี้ทำเป็นจุดถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยจุดถ่ายรูปนะครับ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ นี่ชิวๆเอานั่งชิวๆตรงนี้เลยนะ
เธอ
ถึงอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บูชาปู่นาคราชนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็นร้านตัดผมนะครับเล็กๆกลางคืนเขายังตัดอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม9ทุ่ม4 นาทีนะครับ รู้สึกว่ายังไม่มืดเท่าไหร่ ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องตากล้องสายเปย์ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่โชคดีของทุกคนนะครับ